คลิปนี้เนี่ยก็เป็นการ มาแชร์นะครับเทคนิค ในการใช้งานเล็กๆน้อยๆนะครับ ตัวคลิปเทคนิคในการใช้งานแอป lumafusion เนี่ยตัวผมเองก็ทำคลิปออกมาก่อนหน้านี้บ้างแล้วนะครับ แต่ว่าเป็นการทบทวนแล้วกันนะครับ เผื่อว่ามีเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนะครับ ก็เป็นการมาแชร์กันนะครับ โอเค เพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่ามีเทคนิคอะไรบ้างที่มาฝากกันในคลิปนี้ครับ ปัญหาหลักๆ อันแรกเลยนะครับ ที่เพื่อนๆมือใหม่หลายๆ คนเจอกันอยู่เป็นประจำเลยนะครับ ก็คือเวลาที่ ลบไฟล์บนเลเยอร์ที่เป็นเลเยอร์หลักแล้วเนี่ยไฟล์ต่างๆที่อยู่ด้านบนนะครับถัดขึ้นไปหรือว่าไฟล์ที่อยู่รอบๆนะครับ มันดันหายไปด้วยนะครับ ก็ทำให้หลายๆ คนปวดหัวมากนะครับ ว่าเวลาตัดต่อมาเนี่ยไฟล์มันชอบหาย ลบไปแล้วไฟล์อื่นๆก็ลบไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก่อนที่จะไปดูวิธีแก้เนี่ยผมทำตัวอย่างให้ดูก่อนนะครับ ก็ง่ายๆเลยลบไฟล์แรกนี้เลยนะครับ พอแตะลบปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือเนี่ยครับอย่างที่บอกไปคือไฟล์ที่อยู่เลเยอร์ถัดขึ้นไปด้านบนนะครับ มันหายไปนะครับ คือสาเหตุที่ไฟล์อื่นๆ มันถูกลบไปด้วยนะครับ ทั้งๆที่เราไม่ได้อยากจะลบมันนะครับ ก็เป็นเพราะว่าไฟล์เหล่านั้นนะครับ มันลิงก์อยู่กับ ไฟล์ต่างๆที่อยู่บนเลเยอร์หลักนะครับเลเยอร์หลักของแอป lumafusion เนี่ยก็คือเส้นที่เป็นแถบสีเทาๆแบบนี้นะครับ อันนี้คือเลเยอร์หลักนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราลบไฟล์อะไรก็แล้วแต่ที่อยู่บนเลเยอร์หลักนี่นะครับ ไฟล์ที่มันลิงก์อยู่กับไฟล์นั้นๆ จะถูกลบออกไปด้วยนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างที่ผมทำให้ดูก็คือเนี่ยครับ ไฟล์เลเยอร์หลักนี่นะครับ ไฟล์นี้ มันจะลิงก์อยู่กับไฟล์เหล่านี้ครับที่เชื่อมต่อกัน สังเกตว่าไฟล์ไหนมันลิงก์อยู่กับเลเยอร์หลักนะครับ ให้สังเกตขีดสีขาวๆนะครับ อย่างเช่นนะครับ ผมขยายไปดูใกล้ๆนะครับ จะได้เห็นชัดๆ ก็คือเนี่ยครับ เมื่อเราแตะดูนะครับที่ไฟล์เลเยอร์หลัก สังเกตครับไฟล์ไหนที่มีขีดสีขาวๆโผล่ขึ้นไปนะครับ แบบนี้ นั่นหมายความว่าไฟล์เหล่านั้นนะครับ เนี่ยลิงก์อยู่กับเลเยอร์หลักนะครับเนี่ยครับไฟล์เหล่านี้จะลิงก์อยู่กับเลเยอร์หลักนะครับ ถ้าเราทำการลบไฟล์หลักออกไป สิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออย่างที่บอกนะครับ ไฟล์เหล่านี้ จะหายไปด้วยลองดูนะครับ เห็นไหมครับ หายไปทั้งยวงเลย ไฟล์ที่มันลิงก์กันอยู่ วิธีแก้ก็ง่ายมากๆนะครับ ให้เราจิ้มเลือกไฟล์หลักบนเลเยอร์หลักแบบนี้นะครับ จากนั้นมาแตะเลือกที่เครื่องหมายที่เป็น กลมๆ2อันต่อกันแล้วก็มีขีดตรงกลางแบบนี้นะครับ หรือเรียกง่ายๆเลยก็คือว่า เครื่องหมายลิงก์กับ unlink นะครับ ก็ให้แตะ1ครั้ง เมื่อแตะ1ครั้งนะครับ ให้สังเกตว่า ตัวเครื่องหมายตัวนี้มันจะเปลี่ยนเป็นแบบนี้นะครับ ลองดูอีกที ปุ๊ เห็นไหมครับมันก็จะเหมือนเป็นการปลดล็อกนั่นเองเวลาที่เราแตะเลือกตัวเครื่องมือ unlink เรียบร้อยแล้วนะครับให้สังเกตเส้นสีขาวๆที่มันเชื่อมกันอยู่นะครับลองดูอีกทีนะครับ ปุ๊บเนี่ยเห็นไหมครับ ตัวไฟล์ต่างๆที่มันลิงก์อยู่กับไฟล์ที่อยู่บนเลเยอร์หลักอันนี้นะครับก็จะถูกปลดล็อกไปเรียบร้อยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากที่เราลบไฟล์ที่อยู่บนเลเยอร์หลักอันนี้เนี่ยไฟล์เดิมเนี่ยนะครับเมื่อเราลบปุ๊บไฟล์ที่ถูกปลดล็อก unlink ไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะไม่ถูกลบไปด้วยนะครับแต่สิ่งที่เพื่อนๆสังเกตเห็นนะครับดูนะครับลองลบอีกทีนะครับหลังจากที่เราปลด unlink เรียบร้อยแล้ว ลองสังเกตไฟล์ที่อยู่ด้านหลังนี่นะครับ แต่ลบปุ๊บ อ้าวไฟล์ที่อยู่ข้างหลังมันก็ขยับชิดมาด้านหน้าแบบนี้ทำให้ตำแหน่งต่างๆเพี้ยนไปหมดเลย เราไม่ได้ต้องการให้ไฟล์เหล่านี้ขยับเข้ามามันก็จะมีวิธีการแก้นะครับก็คือว่า ในทุกๆ ครั้งที่เราจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับไม่ว่าจะเป็นการลบการย้ายไฟล์ต่างๆนะครับที่อยู่บนเลเยอร์หลักเนี่ยนะครับให้เพื่อนๆมาแตะที่เครื่องหมายตรงนี้ครับ จะเป็นเมนูเหมือนกับเข้าสู่โหมดแก้ไขของ ไฟล์ต่างๆที่อยู่บนเลเยอร์หลักนะครับสังเกตว่าเมื่อเราจิ้ม เลือกที่เครื่องหมายนี้ปุ๊บเนี่ยลูกศรมันจะทิ่มลงแบบนี้แล้วก็ ตัวเส้นสีเทาๆที่อยู่บนเลเยอร์หลักเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นสีม่วงนั่นหมายความว่า ตัวเลเยอร์หลักนี้นะครับอยู่ในโหมดสถานะแก้ไขเรียบร้อยเราก็สามารถทำการลบไฟล์เดิมเมื่อสักครู่นี้นะครับหลังจากที่เรา unlink ออกไปนะครับลองดู ปุ๊บ เห็นไหมครับเมื่อเราลบปุ๊บ ไฟล์ที่อยู่ด้านหลังเนี่ยก็จะยังอยู่ นิ่งๆเหมือนเดิมนะครับไม่มีการขยับ แล้วเราก็สามารถไปนำตัว ไฟล์วิดีโออื่นๆหรือคลิปอื่นๆที่เราต้องการจะมาใส่ในตำแหน่งนี้ลงมาได้เลยนะครับ ถ้าเรา นำคลิปวิดีโอที่มีความยาวกว่าต้นฉบับมาวางมันจะทับไฟล์อื่นๆที่อยู่ ลองดูอีกทีนะครับมันจะทับไฟล์อื่นๆไปเลยนะครับ ผมลองลากลงมานะครับ แบบนี้ เห็นไหมครับไฟล์ที่ อยู่ตรงตำแหน่งนี้ที่มันวางอยู่ก่อนหน้านี้มันก็จะถูกวางทับไปเลยเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับเมื่อเข้าสู่โหมดนี้เนี่ย ให้เพื่อนๆลองดูนะครับเวลาที่เราจะโยนไฟล์ที่มีความยาวกว่าของเดิมลงมาวางเนี่ย เราจะต้องทำยังไงนะครับอันดับแรกเลยนะครับก็ให้เพื่อนๆแตะเลือกไฟล์ที่ต้องการก่อนแล้วก็มาจัดการตรงนี้ครับจิ้มที่ตรงเครื่องหมายตัวกรอบด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยนะครับเพื่อกำหนดจุดที่เราเลือกก่อนนะครับความยาว เนี่ยอย่างตรงนี้เนี่ยให้สังเกตนะครับตัวเลขคือตอนนี้มีความยาว12วิ แล้วก็ลากลงมา ลากยังไม่ต้องปล่อยก็ได้นะครับ ลองดูว่ามันยาวเกินไหม อย่างนี้คือยังเกินอยู่ถูกไหมครับ ก็ให้กลับไปทำอีกครั้งหนึ่งครับ ขยับอาจจะให้หดมาสั้นกว่าเดิมนิดนึงนะครับ ลองลากลงมา ให้สั้นกว่าเดิมได้ แล้วก็เราก็มาปรับตรงนี้อีกทีหนึ่ง เนี่ยครับ สมมติว่า footage ที่เราลากมาเนี่ย มันยังไม่ใช่ในส่วนที่เราต้องการจะมาใส่นะครับ แต่มันอยู่ในคลิปนี้แหละ แต่จะเป็นส่วนอื่นของคลิปนี้นะครับ ก็ให้ดูตัวเลขตรงนี้ไว้ 7 นาที 50 วินะครับ ก็มาเลือกใหม่อีกทีหนึ่งจิ้มเลือกที่ไฟล์นะครับ ปรับตรงนี้ให้เป็น 7 นาที 50 วิ ให้ดูตัวเลขที่อยู่ใน กรอบสีเหลืองๆนะครับ 750 เอาแค่เอาต่ำกว่า 7 ไปก่อนก็ได้นะครับเดี๋ยวไปปรับเอา แล้วก็แตะตรงกลางของกรอบนี้นะครับ เลื่อน ไปเลือกส่วนที่ต้องการของคลิปนั้นๆนะครับ สมมติว่าผมต้องการความยาวจากช่วงนี้ไปถึงช่วงนี้นะครับ ของวิดีโอในส่วนนี้ ก็แตะลากลงมา ให้สังเกตกรอบสีเหลืองๆนะครับ มันขึ้นกรอบเหลืองๆรอบตัว เลเยอร์ แบบนี้นะครับ แล้วก็ปล่อยเลือก keep timeline duration นะครับ ก็คือหมายถึงว่าเลือกวางแต่ว่าให้ความยาวของตัวไฟล์เนี่ยเท่ากับตัวต้นฉบับนะครับเลือกได้เลย เท่านี้เองครับ เห็นไหมครับ เราก็จะได้ คลิปที่มาวางแทนที่ของเดิมนะครับ แล้วก็ตำแหน่งอื่นๆ ก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมไม่ขยับนะครับ จากนั้นก็แตะปุ่มลิงก์ตัวนี้ครับ ให้มันกลับไปลิงก์เหมือนเดิม แล้วก็ออกจากโหมดการแก้ไข เนี่ยครับ ทุกอย่างก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมประมาณนี้ โอเคครับ ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับทริคในการเอามาแชร์ในคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับ เพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ ที่เป็นมือใหม่ในการใช้งานแอป lumafusion นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยหรือมีคำถามอะไรที่เกี่ยวกับการใช้งานของแอป lumafusion เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งคำถามไว้ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปหรือผมจะมาตอบให้นะครับว่า แก้ปัญหายังไงในส่วนของการใช้งานแอป lumafusion นะครับอ๋อแล้วก็ตอนนี้นะครับผมได้ทำ Line OA หรือ Line Official ของช่อง 853 Cut Media เอาไว้นะครับ ก็ยังไงเพื่อนๆสามารถเข้าไปแอดเป็นเพื่อนนะครับ เข้าไปใช้งานได้ เพราะว่าใน Line นั้นเนี่ยผมจะเอาไว้ใช้ในการสื่อสารกับเพื่อนๆนะครับ รวมถึง ขายของด้วยนะครับ พวก lower third พวก template ข้อความสำเร็จรูปอะไรพวกนี้ครับ ยังไงก็ลองแอดตัว Line Official ของช่อง 853 Cut Media เข้าไปดูนะครับ แล้วก็ผมยังมีคูปองส่วนลดในการซื้อพวกตัว lower third หรือ template ข้อความของช่อง 853 Cut Media ให้ด้วยนะครับ ลดถึง 20% เลยนะครับ เพื่อนๆก็สามารถแอดเพื่อนแล้วก็เข้าไปรับคูปองตรงนั้นได้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ